โอเคก็วันนี้เดี๋ยวจะไปสนาม วังน้อย ก็ พี่ฟาร์มชวนไป พอดีเอ่อ เหมือนเขาให้ไปลอง ลองขี่ทดสอบลาย Gymkhana ก็ห่างไปนานแล้วตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้ขี่ Gymkhana เลย อันนี้ก็เลย ถือเป็นโอกาสดีว่าจะได้ กลับมาขี่อีกครั้งแถมเป็น Hornet ซะด้วยซึ่งไม่เคยเอาเป็นเอาไปขี่ Gymkhana มาก่อนเลย ปกติใช้แต่ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เออเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง อาจจะขี่ได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแน่นอนแหละเพราะว่า ห่างไปนานด้วยแล้วก็ ไม่ชินรถอีกขี่ได้ไม่เหมือนเดิมแน่ แหม เอ็น เอส อาร์ เราเนี่ยมันสวยจริงๆ จริงๆถ้าไม่ติดว่าต้องเอาคันใหญ่ไปขี่นี่ เอา เอ็น เอส อาร์ ไปแล้วเนี่ย แต่พี่ฟาร์มชวนเที่ยวต่อด้วยแหละ ถ้าไม่เที่ยวต่อก็คงจะ เอา เอ็น เอส อาร์ ไป มาถึงแล้วสนาม Wangnoi Speed Avenue ก็เออจริงๆวันนี้เขาจะจัดแข่งน่าจะวันที่ยี่สิบเจ็ดมั้ง แล้วเขาก็เชิญพี่ฟาร์มมาให้ มาแบบ มาช่วยดูอะไรเงี้ยมาลองขี่ แล้วพี่ฟาร์มก็เลยชวนเรามาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะไม่เห็นเราจะไม่เห็นตรงนั้นแต่เนี้ยเห็นแล้วอย่างเงี้ยทิ่มเข้ามานี่โอ้ลงนี่แน่ๆเป็นเรา
<laughs>
ใช่ไหมลงนี่แน่ๆ
ลงแน่
ปานออกมานี่หน่อยแต่ตัดมานี่ โอ้ยลงเอฟเฟกต์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ
เอฟเฟกต์หน้าแต่เนี่ยต้องออกก่อนเพราะเราไม่เห็นปลาย
แต่เป็กไม่น่ากลัวเท่าไทยแลนด์
เออไม่เหมือนในทีสิบสามครับ
<laughs>
<laughs> ไอ้
แล้วเข้าไปยกตูดวืบ
ยกก็ดีไว้แต่ก็
<laughs> ผมจะกระเด็นตกรถเลย
เอ็นข้างหัวมันเลย <laughs> เหมือนอะไรนะฟ้าสองเหรอ
<laughs> มันมีกล่องไงถ้าไม่มีกล่องไม่กล้าทำ <laughs> เดี๋ยวล่วงรถ เออถ้าเกียร์หนึ่งอะมันลอยเลยเกียร์สองก็ได้อยู่เกียร์สองก็ลอยอยู่
โอ้รถมันแรง
<laughs> นะเกียร์สอง แต่เกียร์สอง <laughs> แต่เกียร์สองเกียร์สองมันต้องปิดแล้วกระแทกใหม่
อ๋อ
เอ้ยถ้าถ้าถ่วงอะถ้ามีคนถ่วงมันจะง่ายขึ้น
อ๋อ
<laughs> เหมือนพี่ฟาร์มให้เอามาแกล้งไงก็ไม่รู้อะ
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> แต่ไม่เคยขี่สองคนขี่ไม่ค่อยได้หรอก ไม่เคยขี่ที่นี่ด้วย ตรงนี้ใบไม้ พอได้อยู่ ถ้าไม่พับเยอะพอได้อยู่
โหลื่นเชียวไอ้ถ้าไปลงตรงแถบสีมันลื่นมาก
ถ้าถ้าที่เนี่ยพอได้อยู่แต่ว่าถ้าเอียงเยอะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อมันดูลื่นมากเลย
เออแต่ว่าตรงใบไม้อ่ะลื่น CBR500 แล้วก็ CBR สองห้าศูนย์ ส่วนเราเป็น ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ ไม่มี R CB เจ็ดห้าศูนย์ Hornet ไม่เคยเอาคันนี้มาขี่จิมเลย ปิด traction ก่อน กลัว traction ตัดเดี๋ยวแปะ พี่ฟาร์มไปอย่างเร็วเลย <laughs> ไม่ทันแล้วเนี่ย พอขี่จริงๆก็ไม่ทันนะ ไม่ทันเลย เสียว ลืมลืม ลืม ขี่ไปก็เสียวไปยังต้องมาจำทางอีก
อืมมันซับซ้อนอยู่นะมันต้องวนกลับทางเดิมด้วยทำได้เหรอ
เออ <laughs> มันมันจำได้แบบลางๆแบบไม่มั่นใจอ่ะ
วะหรือว่าหรือว่าตามทางไปงั้นอะ อืม
เออแสดงว่าเนี่ยพี่ฟาร์มเหมือนพี่ฟาร์มจะวนเต็มรอบกว่าแสดงว่าเมื่อกี้น่าจะวนผิดตั้งแต่นู่นเลย
อืม
แล้วก็มาผิดตรงนี้อีก
ลายมันดูยาก มันไม่ได้แบบมันต้องย้อนกลับทางเดิมด้วยจริงๆอ่ะมันก็เลย
อ่า
มันอาจจะไม่ยากสำหรับเขาแหละ
ไม่พอไปขี่แล้วเสียวด้วยไงตอนตอนวนเลขแปดอ่ะไม่ไม่ไม่ชินไม่เคยขี่คันนี้ไง
<laughs> ไม่ค่อยได้ขี่ด้วยเนี่ย อ๋อ
โคตรกลัวเลย
เออเออเออไม่ไม่ต้องฝืนหรอกเขาแค่นั้น
<laughs> เออ ไม่รู้ดิแต่เหมือนรู้สึกเหมือนเดี๋ยวนี้ขี่ช้าลงขนาดต่อให้เป็นขี่ร้อยห้าสิบนะก็ก็รู้สึกว่าช้า
เรา
เหมือนมันกลัว
งาน งานมันงานประจำมันก็ intense ขึ้นทำนู่นทำนี่มันก็เนาะมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะความกังวลในใจมันเยอะขึ้นแล้ว
เออ ใช่ใช่แต่พี่ฟาร์มแกขี่เหมือนเดิมเลยเร็วเหมือนเดิมเลยอะ
แกก็ drop ลงมาหน่อยเหมือนกันนะคงไม่ค่อยนี่
แต่ก็แต่ก็เร็วเร็วแบบ
ก็เร็วอยู่ดี
เร็วแบบทิ้งเลยอะ
ใช่ ความกังวลในใจแกไม่มีอะไรอะอืม
อ๋อ <laughs> เร็วนะเนี่ย
อ้าวเข้ามันเหรอ
ใช่ใช่ผมผมวนไม่ครบไง พอไปขี่อีกทีหนึ่งลืม
ลึกพร้อมแล้วบอก
พร้อมครับ
สามสองหนึ่ง
โอ้ช้ามากเลยตรงเนี้ย ใช่ ผมไม่ได้วนผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับ แต่เองเกือบเกือบพี่เห็นอยู่ว่าเอ๊ะมีตรงนั้นทีหนึ่งเอ๊ะทีหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งพี่ฟาร์มหนึ่งสามหนึ่ง ห่างกันสิบวิเลยไกลมาก เดี๋ยวก็ กลับ เตรียมตัวกลับหมายถึงว่าไม่ได้กลับหรอกแค่ออกจากสนามเฉย แล้วก็เดี๋ยวน่าไปเที่ยวต่อ อ๋อให้เราตามทาย ห้าร้อยเจนหนึ่งดำกระแดง เออเตมันก็ยังขี่เร็วอยู่นะก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย อาจจะมีบานลายบ้างนิดหน่อยแหละเข้าใจได้ ก็ยังขี่ดีอยู่ <laughs> จะหลอกให้เตวน แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วสรุปไม่ได้ไปเที่ยวไหน <laughs> นั่งเมาท์มอยกัน เพราะว่า เวลามีน้อยไม่อยากกลับมืดกัน